คุณผู้ชมคะนอกจากนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้านะคะทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้มีการรายงานจำนวนผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในประเทศไทยซึ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้น เก้าสิบเอ็ด รายรวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ราย ในจำนวนนี้ เก้าสิบเจ็ด รายรักษาหายกลับบ้านได้แล้วนะคะและ หนึ่งพันสามสิบสี่ รายยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลโดยมี สิบเอ็ด รายอาการรุนแรงมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง รายทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้า รายค่ะ ในส่วนของจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ในสหรัฐอเมริกานะคะเพิ่มขึ้น แปดหมื่นห้าพัน รายสูงกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในจีนและอิตาลีขณะที่ทั่วโลกค่ะจำนวนผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้นกว่า ห้าแสนสามหมื่น รายค่ะ ในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมมีความจำเป็นออกจากบ้านก็ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือถ้าไม่มีเจลแอลกอฮอล์ก็ล้างมือด้วยสบู่นะคะ